กินไม่ต้องสนใจใครมากิน
ให้พี่นุชกินมันก่อนไหมพี่แล้วค่อยถ่าย เราจะอิ่มอยู่แล้ว
อือหือ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วนะ โอ้ย อือหือ อ่าร้าน เดอะซีฟู๊ด นะครับบุฟเฟ่ทะเลเผาครับปูย่างแล้วก็เนื้อย่างเกาหลีด้วยนะครับอันนี้พี่อ้อเจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee ครับ วันนี้ผมอยู่ที่เดอะซีฟู๊ดบึงกาฬนะครับที่นี่เป็นร้านซีฟู้ดหมูกระทะนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเช็คอินเมืองไทยนะครับ อี พี ที่สิบหกนะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่บึงกาฬอยู่เลยนะเราก็จะมาพาท่านมากินมาเที่ยวนะครับก็ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่บึงกาฬนะดังเหมือนกันนะครับเป็นร้านซีฟู้ดนะครับเป็นทะเลเผาเนาะและหมูกระทะแล้วก็มีพวกของกินอะไรมากมายที่ร้านนี้นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะ ราคาประหยัดนะครับที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไหม นี่นะ ร้านเนี่ยอยู่ริมถนนนะครับทาง ถ้าเดินทางออกจากจังหวัดบึงกาฬเนาะท่านจะต้องเดินทางไปที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ไปทางนี้เลยขวามือนะครับเส้นด้านนี้ไปที่บึงกาฬเนาะร้านอาจจะอยู่ตรงข้ามกับเรือนจำจังหวัดบึงกาฬเลย นะครับทางเข้าอยู่ด้านซ้ายนี่อยู่ด้านขวานะครับ ทีนี้เรามาดูที่ด้านในร้านนะครับว่ามีอะไรให้ท่านกินมั่ง ผมมาเนี่ยร้านเนี้ยมาตลอดนะครับเวลาที่เรามีการถ่ายคลิปอะไรก็ตามที่อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเราพาน้องๆเรามานะครับก็จะมากินร้านเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหินสามวานก็ดีนะครับ คลิปภูทอกก็ดีเนาะเราก็มากินที่ร้านนี้แหละนะครับเป็นร้านที่อาหารอร่อยนะฮะมีทะเลเยอะแยะราคาถูกด้วยเดี๋ยวมาดูข้างในครับ ร้านนี้เราก็ มากินบ่อยๆนะครับทีนี้ถามว่าทำไมถึงมากินบ่อยๆมันมีของครบมากพอที่จะให้เรากินได้หลายๆคนนะโต๊ะนี้ของเรา แต่พี่ต๋องนี่พี่ต๋อง ป้าต๋องก็มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูคนที่มาด้วยว่ามีใครบ้างเนาะตอนนี้มาดูที่ข้างในร้านก่อนตอนนี้ผมมาเนี่ยคือเวลาเปิดร้านนะครับซึ่งยังไม่ค่อยมีใครมานะ เปิดร้านใหม่ๆเลยเรามาเราก็นัดกับทางร้านไปแล้วว่าเราจะมากินที่นี่นะครับ ตรงนี้บ่อกุ้ง บ่อกุ้งกุ้งเป็นๆกุ้งเป็นๆนะครับเดี๋ยวเขาจะเอากุ้งมาลงอยู่นะตอนนี้เรามาตอนเปิดร้านไง ทีเนี้ยก็จะมีของกินให้ท่านเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ทางด้านนี้ ทางด้านนี้ ซึ่งเป็น พวกอาหารสุกนะครับ พวกของทอด นะ นี่เทกุ้งเทกุ้ง โอ้โห ดูดูมาดูใกล้ๆ โอ้โห นี่ฝ่ามือนะ ฝ่ามือพี่นะ ถือว่ากุ้งตัวใหญ่นะครับสดๆเลย เนี่ยนะ นี่ ดูสีเขาดิสดๆมาเลยครับ นี่ เยอะเยอะเยอะ นี่กำลังเอาลง กำลังเอาลง ตอนนี้เขากำลังเอาลงก็ ที่เราเห็นน่ะคือแค่เสี้ยวเดียวเขายังจัดไม่เสร็จนะครับเพิ่งจะเปิดร้าน ตรงนี้เป็นโซนหมูกระทะ เดี๋ยวให้ดูให้ดู ของเพียบเลย นี่นะครับเราเปิดหมดไม่ได้นะเพราะว่ามันมีแมงวันนะครับไม่เอา เนี่ยนะ มีหมดเลยอ่ะหมูพริกไทยดำหมูหมักซอส หมูหมักงานะครับมีเยอะแยะเลย นี่ เจ๊ลาบ
อะไรคะ
มาดูพี่กุหลาบ พี่กุหลาบตักน้ำจิ้ม เจ๊ลาบมีกี่อันน้ำจิ้มมีกี่อัน
สองค่ะ
นี่ ซีฟู้ด
เออแล้วก็นั่งค่ะ
นี่ นี่น้ำจิ้มซอสแล้วก็ น้ำจิ้มแบบเผ็ดนะครับ น้ำจิ้มมีเดี๋ยวรอดูก่อนนะเดี๋ยวคงจะมีเอาหอยมาลงเอาอันนี้มาลงเขาเขาจะลงของอีกนะครับ เดี๋ยวคอยดูกัน คราวนี้ก็มาดูที่โซนของหวานครับนี่ ลอดช่องเอ้ยทับทิมกรอบเอ้ยนะฮะ กล้วยเชื่อมเอ้ยนี่ผมต้องเปิดดูนะผมไม่รู้อันนี้ฟักทอง อันนี้เผือกนะครับ อันนี้ก็สาคูนะ นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้แหละอันนี้อันเลยน่ากินเหมือนกันนะครับ นี่ก็อ๋อกะทิแล้วก็น้ำเชื่อมนะฮะ นี่เป็นโซนของหวานสำหรับท่านที่ ท่านที่อยากจะแก้เลี่ยนเนาะกินของหวานเนาะ ตรงด้านนี้ ก็เป็นของหวานอีกเหมือนกันนะครับ ทองหยอด ทาโร่เอ้ย เยลลี่เยลลี่ชุบน้ำตาลหวานนะครับก็มีนะให้กินด้วยเด็กๆอ่ะชอบกินนะครับแล้วก็จะมีผลไม้นะ นี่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  นี่อะไรมีแอปเปิลเล็กมะขามแก้วมังกรสาลี่ ลองกอง แอปเปิลเล็กมะม่วงองุ่น ตรงโซนนู้นมีส้มตำด้วยนะนู่นนู่น ส้มตำนี่ก็แล้วแต่เราจะ adapt เอานะ ก็ยังหนุ่ยนั่นดูดูดูมันเลือกดูมันเลือก จะทำส้มตำเดี๋ยวรอดูนะครับ หนุ่ยจะทำส้มตำน่าจะส้มตำตำทะเลให้เรากินนะมั้ง ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นโซนที่ใช้ลวก ลวกของกินน่ะ พวก แบบนี้เนี่ยหนุ่ยหนุ่ยจะทำอะไรนะหนุ่ยจะตำทะเลใช่ไหมหนุ่ยจะตำทะเลเนาะก็ มีหนวดปลาหมึก หนุ่ยก็ต้องเอามาลวกก่อน ตรงเนี้ยเขาก็จะให้ลวกนะครับ ใครจะกินอ่า ปูเอยกุ้งเอยหรือหอยเอยถ้าใครจะลวกอ่ะก็ตรงนี้นะครับ เปิดแก๊สเองได้เลย แล้วก็รอน้ำร้อนลวกนี่ดาบ ถือดาบก่อน ป้องกันดราม่าเดี๋ยวจะหาว่ามือสกปรกไปจับของเขาเนาะทีนี้มาดูอาหารทะเลกัน <coughs> โซนนี้เป็นกุ้งย่างนะครับ กุ้งย่างที่ตัวแบบ ตัวแบบนี่ขนาดเนี้ย ดูกล้ามเนี่ย เทียบกับฝ่ามือเลยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้เป็นกุ้งย่างใช่ไหมตรงเนี้ยกุ้งแช่น้ำปลา โซนกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งขนาดตัวกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วก็มาเป็นปู นี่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  ส่วนนี่นี่ดูตัวปูดิ เอ้ โอ้โห ปูใหญ่เท่าฝ่ามืออ่ะเนี่ย ดูดิ
ขอกินหน่อย
เจซี <laughs> ทีนี้นี่ก็หอยแครงนะครับ หอยแครงก็ขนาดขนาดปกติตามตามตลาดทั่วไปแหละประมาณเนี้ย นะ
โอ้นี่ไงกุ้งนี่ไง
อันนี้กุ้งกุ้งแช่น้ำปลาเอออันนี้ปู ไอซีเล่นปูซะแล้ว ต้องไปทุบก่อนไอซี
เราไปลวกเหรอ
เออทุบไปอย่างลวก
นี่เขาย่างมันจะแบบว่า ย่าง
อันนี้ โซนหอยนะครับ ก็จะมีหอยแครงแหละ อย่างที่ว่านะ ก็ขนาดตลาดนะครับ หอยแมงภู่ก็โอเคขนาดกำลังดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ พอดีอ่ะ พอดี ประมาณนี้นะครับ หอยนางรม ขี้เกียจแกะพี่ไม่ค่อยชอบแกะ หอยหวานนะครับ ก็ ขนาดกำลังดีใส่ใส่ตะแกรงย่างได้เนาะประมาณนี้ นะ โอเคขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็ นี่ก็หอยแมงภู่ตัวใหญ่หน่อยนะหอยเชลล์ ประมาณนี้นะครับ ขนาดก็ประมาณนี้นะ ปลาหมึกจ้า นี่ก็ถือว่าตัวใหญ่นะ ใหญ่ไหม นะ ผมเคยเจอตัวใหญ่กว่านี้ก็ศอกหนึ่งอ่ะนี่ถึงนี่เลย ที่นี่นะครับ ถือว่าใหญ่ถือว่าใหญ่ ตัวนี้ปูกล้ามใหญ่ ดูมือ ต้องทุบก่อนแล้วค่อยไปลวก ผมไม่ได้เลือกนะแต่ผมคีบขึ้นมามันมีแต่ตัวใหญ่ๆติดมา <laughs> เอาอย่างเอาแต่หอยหวานนะพี่
ชอบกินหอย
อ๋อ แหมกินหอยหวานซะด้วยกินหอยหวานซะด้วย อ้าวเจลาบ โอ้เจลาบเตรียมส้มตำกันหน่อยครับ เดี๋ยวดูเจลาบดีกว่า โอเค น่าจะ พอแล้วไปไปกินกัน เด็ดปุ๋ย
มีแต่ตัวใหญ่
วันนี้ปุ๋ยทำหน้าที่ ย่างนะครับวันนี้ปุ๋ยทำหน้าที่ย่างพี่ต๋องทำหน้าที่กิน <laughs> อร่อยอร่อย ที่นี่ก็คนมาเยอะนะครับช่วงกลางคืน โอเลยอ่ะน้ำจิ้มแบบแซ่บอ่ะเนี่ย เนี่ยนะ น้ำจิ้มเนี่ยนะ แล้วก็ไอเนี่ยนะ ถ้าผสมกันนะ อร่อยแบบลงตัวเลยอ่ะ แล้วผมก็เจอเป้าหมาย นี่ เนื้อวัว เป็นขาเลย โอ้โห โอ้โหส้มตำดูส้มตำหนุ่ยดิ
ไม่ทำสองจานแล้วหนึ่งเอาสองจาน
แล้วค่อยไปแบ่งกัน
ทีนี้เราก็จะมาดูนะว่า เนื้อตรงไหนเป็นอะไรนะผมก็เห็นตรงนี้มันจะเป็นหินอ่อนอยู่เห็นไหม เนี่ย มันเป็นหินอ่อนอยู่นะโซนนี้เป็นเอ็น เอ็นล้วนๆเอาไปนี่ มีไม้จิ้มฟันอ่ะ มีใช้ไม้จิ้มฟันอ่ะ ผมก็จะเอาตรงนี้ไปนะครับ เวลาปาดออกมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นหินอ่อนเห็นไหม เนี่ยนะ ผมจะเอาไปย่าง ผมจะเอาไปย่างไม่ค่อยมีใครกินกับผมหรอก
ไม่ค่อยมีใครกินกับผมหรอก
ผมจะไปย่างเห็นไหม อย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เอ็นพอไม่ได้เอ็นปั๊บเนี่ย กินมันจะนุ่มหน่อยนะครับ ผมชอบเนื้อติดมันหน่อยนะ ปาดก็ไม่บางมากนะครับเอาความหนาขนาดนี้ ย่างง่ายๆมีดมีดไม่คม เนี่ยนะให้ดูครับนี่ นี่ นี่นะน่ากินน่ากินน่ากิน โซนนี้นะครับก็เป็น สนามเด็กเล่นนะใครพาลูกเด็กเล็กแดงมาก็พามาเล่นตรงนี้ได้นะครับด้านล่างเป็นแผ่นยางพาราแบบนุ่มนะครับแล้วก็ มีพวกลูกบงลูกบอลให้เล่นเนาะ มีลูกกรงแน่นหนานะครับด้านในไม่มีอะไรเลยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกบอลแล้วก็พื้นนุ่มๆนะครับให้เด็กเล่นได้ปลอดภัยนะฮะ ครับตอนนี้ก็ <laughs> นั่งกินแล้วเนาะ ที่มาในวันนี้นะครับก็มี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 ผมนะคนหนึ่งนะครับมีติ๊กปุ๋ยนะครับพี่ต๋องนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นซี นะเป็นซีหมวกสีชมพูนะครับแล้วก็ มีหนุ่ยนะฮะพี่กุหลาบพี่กุหลาบวันนี้สละโสดมานะครับ เนาะแล้วก็นิกด้านหลังกล้องนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็จะนั่งกินแหละเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านด้วยเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีครับผม หนุ่ยโอ้โหกันเชียง เจ๊ลาบกินอะไร
ปูค่ะ
กามปูตำปู
ตำทะเล
อ๋อนี่นี่นี่เขาตำมานี่ นี่โอ้โหย อือหือ โอ้โหยเฮ้ย นี่ หนุ่ยหนุ่ย แซ่บปะหนุ่ย อือหือ อือหือมันกินอะไรตามมาโอ้โหผัก แล้วก็จิ้มอีกสองอันแล้วนะ โอ้ย อือหือ เจี๊ยบ อือหือ ฮู้หนุ่ย เผ็ดไหมเผ็ดไหม กินไม่ต้องสนใจใครมากิน อือหือ อือ อร่อย อร่อยมาก นี่เนื้อวัว
อย่าไปถ่าย ก่อนไหมพี่แล้วค่อยถ่าย เราจะอิ่มอยู่แล้วพี่เขายังไม่กินเลย
เจี๊ยบอร่อย น้ำจิ้มแซ่บ ผ่าน ครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการที่พวกผมมากินร้าน เดอะซีฟู๊ด นะครับบุฟเฟ่ทะเลเผานะครับปูย่างแล้วก็เนื้อย่างเกาหลีด้วยนะครับอันนี้พี่อ้อเจ้าของร้านนะครับก็พูดไม่ค่อยเก่งก็อยากจะแนะนำให้ฟังนะครับว่าที่นี่มีของกินเยอะมากอย่างพวกนี้ พี่ร้านนี้เปิดมาโดนแล้วเปล่าครับ
ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ยังไม่ถึงปี มาอุดหนุนกันครับที่ร้านนี้ก็มีของกินเยอะมากเลยนะฮะทั้งอาหารทะเล ทั้งเนื้อย่างเกาหลีของหวานข้าวผงข้าวผัดปูผัดกุ้งผัดมีเยอะนะครับ เนื้อก็มีอย่างด้านหลังนู่นส้มตรงส้มตำของหวานผลไม้นะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะถ้ามาที่นี่ก็แวะมาตรงนี้ตรงนี้หัวละเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถูกนะถูกนะผมว่าถูกนะสำหรับการกินอาหารทะเลที่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีวันหยุดด้วย เจ๋งว่ะ เอางี้ถ้าใครมาที่บึงกาฬนะครับอ่าที่แยกบายพาสบึงกาฬสี่แยกบายพาสบึงกาฬก็เลี้ยวไปทางอำเภอศรีวิไลเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ตรงข้ามกับเรือนจำบึงกาฬค่ะ
อ่าตรงข้ามกับเรือนจำบึงกาฬนะครับอย่างที่ผมว่าเนาะก่อนถึงเรือนจำบึงกาฬก็มองดูด้านขวามือนะจะเป็นหลังคาโดมใหญ่ๆเนาะ หลังคาโดมใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นร้านของพี่อ้อเลยนะครับเข้ามาถ้าไม่รู้จักทางก็เบอร์โทรก็มีเนาะพี่เบอร์อย่างนะครับ
นี่ค่ะ ศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสามเก้าสี่เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปดสามเก้าสี่เก้าเจ็ด
แปดสามเก้า สี่เก้าเจ็ด
นะครับ เจ็ด แปด สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะครับศูนย์ เก้า สองเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube Mister Angyee ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนั่นเองเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมวิดีโอในครั้งต่อไปทันทีที่พวกผมเอาคลิปวิดีโอลงปุ๊บท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็ท่านที่รับชมผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่อังยี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเราจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็เราจะได้รู้ทุกความเคลื่อนไหวของผมเวลาเอาคลิปลงปุ๊บท่านจะได้เห็นคนแรกเหมือนกันนะครับยังไงฝากร้านนี้ด้วย เดอะซีฟู๊ด บึงกาฬนะครับ หมายเลขโทรศัพท์อีกทีครับพี่
ศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดสามเก้าสี่เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะครับยังไงโทรมานะครับถ้าไม่รู้จักทางเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวกินอีกหน่อยนึงแล้วก็กลับนะครับก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม ร้าน
พอดีไปทำร้านที่สกล
อ๋อ
ก็เลยต้องแบบว่าที่จริงแฟนจะอยู่ร้านนี้เราจะอยู่สกลทีเนี้ยเราก็ต้องซื้อของมาให้ร้านนี้เพราะว่ามันหากินยาก
อ๋ออยู่อยู่สกลก็มีอีกร้านเหรอครับพี่
เนี่ย
ร้านอย่างเหรอ
อาป๋าราชาเดอะซีฟู้ด
อ๋ออาปาทางเข้าเหรอหมอ
เพิ่งไปทำ
เอาของพี่อ้อเหมือนกันเหรอตรงนั้นนะ
เป็นของน้องสาวเขาไม่อยากทำแล้วเราก็เลยไปทำให้เขา
เป็นของ อ๋อ ครับครับอาป๋าราชาเดอะซีราชาซีฟู้ดตรงทางเข้าเดี๋ยวผมไปถ่ายผมไปถ่ายได้ไหม
ใช่ <laughs> ไม่ได้ค่ะ
ช่องนี้นะครับพี่
อ๋อ
โอเคประสบความสำเร็จ <laughs> แกมาพอดีไง
อีกทีเนี้ย
ผมเห็นวุ่นๆอยู่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากกวนนะเอาเดี๋ยวพอดีน้องเขาไปบอกว่าพี่จะไปสกลแล้วก็เลยเอาโอเคโอเค